ก็สิ แสดงธรรมจักน้อยหรือว่ากล่าวสมุทัยกถา ก็เป็นแนวทางหรือว่าเป็น ข้อปฏิบัติหรือว่าให้ความรู้นะ ขอให้ความรู้ ในการที่ว่าเฮาได้มาสร้างน้ำทำบุญก็ดี บุญกฐินว่าซั่นก็มีปีละเทื่อเอาในกอาศัย แรงศรัทธาจากญาติธรรมทุกคนเนี่ยละได้มาร่วมกันแต่ละวัดแต่ละว่าที่มีกฐินขึ้นมาแต่ละวัดว่าซั่น ปีละเทื่อก็อาศัยแรงญาติโยมเฮานี่ละมาร่วมกัน เฮ็ดร่วมกันทำและสิมี เจ้าภาพเป็นหลักมันก็มีหมอทวีศักดิ์เพิ่นได้ เป็นหลัก เป็นหลักก็มีผู้ร่วมอีกหลาย ได้บริวารไปนำนะในการอาศัยแรงศรัทธานะ ได้มาร่วมกันสร้าง วัดสร้างว่าสร้างที่อยู่แสงที่อาศัยนี่แหละปัจจัยสี่ก็อาศัยเฮานี่แหละเป็นผู้เฮ็ดผู้ทำผู้สร้างบุญทั้งหลายมันจังไหลไปสู่ญาติโยมผู้เฮ็ดผู้ทำ เป็นนิมิตหมาย ที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำขึ้นมาบุญกุศลนี่แหละเฮาได้ทานผ้าทานแพรกันดีหรือว่าปัจจัยทานต่างๆที่เฮ็ดลงไปด้วยแรงศรัทธาแล้วมันจะแปลเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในขึ้นไปสู่ จิตสู่ใจเฮ็ดให้เฮาในชำระกิเลสเหนียวแน่นออกจากจิตใจ จิตใจมันขุ่นมันมัวจิตใจมันเศร้ามันหมองด้วยความ โลภความโกรธความหลงหรือความเกลียดนี่เหนียวแน่นที่มันห่อหุ้มจิตใจเฮามา หลายภพหลายชาติเอามื้อนี้เฮาได้มาชำระ ความตนีเหนียวแน่นได้จิตใจมันผ่องใสแต่จริงจิตใจเฮาผ่องใสแต่คิดพุ่นล่ะคิดว่าสิมาทอดกฐิน คิดมาสิมา ปักกฐินหรือว่าสิมาทอดกฐินร่วมทอดกฐินนำกันนั่นสิ ร่วมมาทำบุญกฐินนั่นแต่คิดพุ่นล่ะจิตใจคนเฮานะ มันผ่องใสมาแต่พุ่นล่ะคนมันจิตใจมันดีมันเป็นบุญเอา มันจิตใจบุญก็เฮ็ดได้ไป เพราะว่าปัจจัยทานต่างๆนี่เป็นของที่มีค่าเมื่อหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นะ แต่สิหามาได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างอาศัยความพยายามอาศัยความเพียร จังหามาได้บ้านเฮามีศรัทธาจะมา บริจาคได้หรือว่ามาทำบุญทำทานได้นี่ล่ะจิตใจมันคิดแต่ผลจิตใจมันก็ดีเด้จิตใจมันผ่องใสขึ้นมาแล้วเอาเวลาผ่านไปเฮาระลึกถึงก็สบายใจ ว่าเฮาได้สร้างน้ำทำบุญก็ดีจิตใจคนเฮามันสูงไปเรื่อยเด้แห่งเฮ็ดแห่งทำแห่งสูงคุณงามความดีทั้งหลายที่ในคนนี่บ่ตกทุกข์ได้ยากตัวยังเป็นมนุษย์ก็บ่ตกตายไปก็บ่ตกนั่นแหละ เอาต่อไปเฮาก็สิเฒ่าอายุไขเฮาก็เฒ่าแก่ไปนำบ่ได้อยู่คือเก่าว่าซั่นก็ใส่กุศลผลบุญนี่ล่ะไปหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจ ให้จิตใจเฮาอยู่ดีสบายเพราะว่าจิตคนเฮาวิญญาณตัวนี้มันตายบ่เป็น ไปสู่ภพน้อยภพใหญ่อยู่จากโลกนี้ไปก็จะอาศัยบุญนี่ล่ะเป็นหมู่เป็นพวกเป็นมิตรเป็นสหาย จังค่อยสิบ่ตกทุกข์ได้ยากพอตายไปแล้วเพิ่งพาไผเพิ่งพาอาศัยไผก็บ่ได้ละบ้านพี่น้องก็อยู่ไผไผไปมัน นั่นละเฮาเป็นมนุษย์อาศัยซึ่งกันและกันก็ได้เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นสหายขอยืมขอใส่ขอซอยขอซื่อๆก็พอได้ดอกบางสิ่งบางอย่างปัญหารับคันไปกระแสตัวนี้เป็นหมู่บานไปขอไผก็บ่ได้ละไปละโลกเบื้องหน้าแต่ว่าเขามีโอกาสได้เฮ็ดได้ทำนี่ล่ะถ้ามีโอกาสนะ ให้โอกาสเฮาว่าจะมาเกิดเป็นคนโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างบุญหลายได้มาเฮานั่งอยู่นี่นะ บุญทรงมาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ว่าสันอยู่โลกอันนี้ก็ยังมาพอคำสอนพระพุทธเจ้าเฮาอยู่แต่วัดว่าอาวาสก็มีเฮาเขาศึกษาแล้วให้จังได๋เฮาสิมี บุญกุศลไปหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจนั่นแหละใจเฮาแฮงเลี้ยง โดยบุญกุศลได้ใจจะบอกอ้าวร่างกายเฮาเลี้ยงโดยข้าวน้ำโภชนะอาหารของหวานของข้าวเฮากินกันอยู่คู่มื้อละมื้อละ3เทื่อ4เทื่อ ละอยู่ได้ร่างกายอยู่ได้โดยโภชนาอาหารบานจิตใจคนเฮาบานมันบ่ได้อยู่ได้อย่างนั้นได้บานจิตวิญญาณต้องเป็นอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายในคือบุญกุศลได้ทำลงไปโดยกายวาจาใจเฮาละใจเฮาคิดสิเฮ็ด วาจากลั่นออกมาโอ้จะได้ไปเฮ็ดบุญกฐินกายก็แสดงออกมาจนได้ได้มื้อนี้ นั่นแหละแสดงออกมา ก็คือเฮาเป็นคนฉลาดนะเฮาฉลาดเฉลียว ฉลาดจะได้หูจักน้อมทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในบาดนี้ทรัพย์ภายนอกผลิตออกมาเฮาเกิดจากนี่ล่ะโดยบุญกุศลส่งมาได้ เฮามีอยู่ไม่กินคู่มือมีไร่มีนามีหัวมีสวนมียศถาบรรดาศักดิ์นี่บุญเก่าเราส่งมาเฮาบ่สร้างไว้สมาสิได้มี ส่งมาแล้วบาดโอ้ส่งมาศาสตร์นี่ก็มีอยู่มีกินนั่นละ มียศถาบรรดาศักดิ์มันจะน้อยบัดเทื่อเฮาเฒ่าเฮาแก่ไปบาดนี่ ยศถาบรรดาศักดิ์มาไกลประโยชน์ได้มีชีวิตอยู่ บ้านเรือน เฮาหรือว่าที่ดินที่สวนไร่นาก็ให้ประโยชน์ได้มีชีวิตอยู่ บัดจากโลกนี้ไปเด้อประโลกเบื้องหน้านี่ไปนำเฮาบ่ได้ตัวจะว่าเฮา ทั้งหลายเป็นคนมีปัญญาฉลาดได้มาน้อมมาเป็นทรัพย์ภายในแปรสภาพเป็นอริยทรัพย์ เพื่อสิติดตามไปทางหน้าบ้านไปพูนปรโลกเบื้องหน้านั่นนะอันมีบุญแล้วก็ว่าสุคติเป็นที่ไปมาที่ไปแห่งความสุขความเจริญนั่นแหละเอาสร้างไว้เด้ เอามีเวลายินให้เวลาสำนี่ละชีวิตมาถึง อายุไขเท่านี้แล้วอีก ต่อไปไม่รู้อีกกี่ปีจะได้อยู่อีกกี่ปีนะ เวลาที่เหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าผ่านมาแล้วถอนนั้นถอนในปี คือหมอวิลาศักดิ์นี่เล่ากับผ่านมาแล้ว จนเกษียณเนาะ60 ปี62ตัวแม่นบ่ นั่นแล้ว โหได้ว่าผ่านมา62 ปีอยู่อีกทั้งหนาจักปีก็บ่จักได้ว่าไง ชีวิตกับเวลาที่เหลืออยู่นะเราควรทำอะไรไว้บ้างเนาะหมอเนาะแม่นละเราปักกฐินโอ้ยแล้วก็ทำบุญหลายตัดใส่บาตรใส่พวกครูบาอาจารย์ทุกวัด เตรียมของไปพร้อมจะไปหอดที่ทำงานมาจะใส่จักวัดก็บ่จักน้ำเรา หาใหญ่ก็ได้ผู้จารย์สันจะบอกเห็นแต่มันขี่รถสุยข้างไว้ปึ๊ดนั่นแหละ <laughs> ยศใหญ่ไปได้ก็ยังสิไปส้นกันลงตะของอยู่ คนลงคนเนาะว่า ย่างขี่รถสุยเสย ยศสูงกับสุยยศต่ำกับสุยผู้มีศรัทธาเด้ บานหาพุทธทาคือจังสิก็ยากก็จะได้แท้แล้ว ว่าไผดอกขี่รถมุ่งมั่นไปทำงานมันสิไปมีใจสิไปจอดทำบุญได้ง่ายได้ขันผู้จะหนึ่งถ้ามาสิไปหากาเหตุกาทำ มาสิเหตุเป็นได้ศรัทธาบ่ถึงไม่แต่ฝ่าเหตุการณ์เหตุงานแล้วอันนี้เรา บอกฟ้าเราก็ฝ่าอยู่แต่ว่าเราจอดนะโอ้เขาจักกันก็เรามาดุนนั่นละตั้งแต่มาอยู่ คำคายใหม่ห้อนข้อ30 ปีแล้วล่ะมาอยู่หันก็ได้นะ จนว่าแต่เรายังหนุ่มๆอยู่พุ่นนะโตกันยังหน่อยๆเฮือนละเกิดหลังเรา แต่จนว่าเราก็เฒ่าเติบแล้วโตกับพ่อโตอย่างนี้ ผมกับพ่อผมแขวกับพ่อแขวนะ เห็นคนจะบกล้าย่ำเบาจะบกล้าหัวอย่าอายเขาแขวมันบ่มีอะไรเลย แขวทั้งไตนานานั่นแหละมันบ่เที่ยงแต่ว่าเรานำทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในบ้านเพื่อจะไปผลิตดอกออกผลทั้งนาเด้เราต้องเก็บไปตัวเก็บซ้ำเมล็ดพันธุ์พืชนี่ล่ะพันธุ์เมล็ดพันธุ์พืชเป็นบัก เงาะบักทุเรียนเป็นบักถั่วบักแตงเฮาเห็นว่าเวลามัน หน่วยมันแจงสิบานมันหล่นลงมาบานคือบักถั่วบักแตงนี่มันก็ตายเด้ มันสุดเครือมันก็ตายบานในมันยังยั่งเลยนั่นแหละในมันเจ็บเชื่อสวิภูทั้งหนานาเชื่อมันสมบูรณ์นะผลิตตัวนั้น ปัดเถื่อเครือมันตายเข้าไปพอไปปลูกหรือมันหล่นลงขี้ดินมันก็ได้ความซุ่มก็เกิดขึ้นได้แตกขึ้นมาแล้วมีเสือเด้ แตกขึ้นมาเป็นต้นเป็นกอให้บอกพวกใหม่เต็มอยู่ในป่าว่าท่านอยู่คู่เมืองนี่ นั่นละต้นใหญ่มันตายไปแล้วเด้เขาตัดไปเหตุงานเหตุสร้างทำก็ตายเองมันเกิดมาโดน มันก็หล่นหมากมันไหวมันเป็นป่าตองแต่นั้นมันก็มีเชื้อ ในเม็ดมันมีเชื้อสมบูรณ์แล้วมันจะมาแตกเป็นนอเป็นแหนงในเฮากันแล้วบาดนี้มาเกิดเป็นคนในเชื้อบุญมาแต่ก่อนเนี่ย มันเคยสั่งไว้หลายว่าปุเพกตปุญญาตาการสั่งสมบุญไว้นำสุขมาให้เฮาสั่งสมไว้หลายเฮากินเฮาทานเฮา ภาวนามาหลายนะเลยมาเกิดเป็นคนเกิดเป็นคนกับบุญบ่อยากได้เพราะว่ามันบุญทรงมาได้เฮ็ดได้ทำไว้บานเฮาเริ่มเอาบุญต่อบุญเดี๋ยวบานบุญตัวนี้ละนั่งอยู่นี่แล้วต่อบุญไว้บาน เพื่อไปทั้งหน้าแล้วมันเถามันแก่ไปก็บ่มีหยังละบาดนี่พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเปลือก พวกพ้องทั้งหลายก็อยู่ร่วมกันเห็นหน้ากันอาศัยกันบางสิ่งบางอย่างก็ได้กินข้าวห่วมผ้าเก็บผ้าห่มตอน ช่วงชีวิตอยู่บ่ถึง100 ปีบาดนี่ก็ได้จากไปแล้วก็เอาบุญเท่านั้นตัว คันเอาบาปไปนำก็ไปสู่ทุกขติตัวอบายภูมินะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกก็ว่ากันไป ถ้าทั้งที่ร่างกายตัวนี้เป็นก้อนบุญแท้ๆว่าไปสร้างบาปก็บ่อึดบ่อยากได้ยินบ่แต่ว่าเขาได้มาร่วมบุญกฐินเหมือนจะว่าแสดงธรรมสู่ฟัง ปฏิบัติหวยงานกฐินบ่เทศบ่ได้บ่มันก็ได้อยู่ซั่นแล้วบ่เทศมันก็ได้อยู่ แต่เฮาก็เทศนี่คือชี้แจงแสดงให้รู้จักว่าอานิสงส์ในการสร้างน้ำทำบุญมันเป็นจังใดเฮ็ดให้เฮามีความสุขจังใด ให้ผลไปจังใดนะอานิสงส์มันเป็นจังใดให้มันรู้จัก แต่กี้เฮาคงรู้จักแต่ว่าสร้างน้ำทำบุญซื่อๆแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่าตายายก็เฮ็ดมาแต่ดนหลังเฮาก็ได้นะใส่บาตรใส่ภพไปเฮ็ดมา อานิสงส์ในการใส่บาตรใส่ภพมันเป็นจังไดให้ผลไปจังใดเฮาสิรู้จักนะบาดเอาก่อนตายก่อนสมหมายตายไปก่อนแก่ก่อนเฒ่า เอาหยังไปนำเฮาก็บ่จักปานนั้นเด้เกิดขึ้นมาแต่ว่าพุ่นใส่บาตรใส่ภพทำก็เฮ็ดไปซื่อ ความสำคัญที่มันเห็นไปกว่านั้นมันสิบ่เห็นนะเฮานะ ว่ามันสำคัญส่ำใดเพราะว่าเฮาจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยบ่สิโง่กลับมาเป็นมนุษย์ยากเติบอยู่ใดยากนี่มันว่าจะเป็นนรกอย่างเดียวนะ ไปสวรรค์ก็มายากเพราะเมืองสวรรค์อายุมันยืนนะมันยืนมันไปเสวย บุญเอาเสวยวิมานได้สร้างไว้อยู่หันโอ้ยหลายหมื่นปีหลายแสนปี ไปกินบุญได้สร้างไว้นะใครไปลงนรกก็ทุกข์หลายแสนปีหลายหมื่นปีก็ได้ สิโง่มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากแสนยากยากอีหลีหรอได้เพิ่นบอกไว้จังซั่นล่ะพุทธเจ้านะ เพิ่นเปรียบเทียบไปว่า มันสิโง่มายากส่ำใดดูก็ไปสู่ทั้งร้อยเพิ่นว่า มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งเด้ออยู่กลางทะเลเต่าตาบอดเด้ และก็บ่วงน้อยๆซ้ำปอกหาเฮานี่ล่ะปอกเฮาเฮ็ดใส่ดามมีดนะ น้อยๆถิ่มอยู่กลางทะเลว่าซั่นโอ้ยบ่วงต้นนั่นก็ถือลมซัดไปทิศเหนือบังซัดไปทิศใต้บัง ถือขึ้นทะเลฟาดไปตะวันตกตะวันออกบังกลับไปกลับมาบ้านเต่ากับเต่าตาบอดได้จังได๋ มีโอกาสจะบอกว่าเต่าต้นสิโผล่ขึ้นกลางบ่วงภิกษุเพิ่นว่า ถามภิกษุนะโอ้ยเป็นไปบ่ได้ดอกพระเจ้าข้าว่าซั่นเต่าพระเต่าตาบอดบ่วงน้อยๆนึงทะเลก็บ่กว้างว่าซั่น คลื่นซัดไปซัดมาว่าซั่นนั่นละเพิ่นว่า แม่นมีโอกาสโผล่ขึ้นบ่วงได้กับใช้เวลาดนแห่งจักยามใดว่าซั่นว่า นั่นล่ะคนเฮาจากโลกนี้ไปสิโก้มาเกิดเป็นมนุษย์ใดนั้นยากกว่าเต่าตะวอสิโผล่กลางบ่วงบนว่าซั่นได้ยากกว่าได้ว่ามันยากซ้ำสิโผล่ขึ้นได้ เพราะว่าซั่นนะเพราะว่าการสร้างบุญหลายเฮาก็ไปสวรรค์ดนอยู่พรหมดนนะมันมีสมาธิไปอยู่พรหมจังซี่ ไม่เสวยวิมานมันเมื่อมนุษย์เป็นเมืองสิสร้างบารมีเด้ เมืองสวรรค์เป็นเมืองเสวยบุญกุศลในสร้างไว้เด้บ่ได้สร้างบารมีได้บุญมนุษย์นี่สร้างบารมีได้เพิ่นว่าก็สิมาสร้างได้อีกนี่ก็ดนเพิ่นว่าโดนแสนดน อันคนมีบาปกรรมไปโตตะลุยหลายแสนปีบัดเนาะว่าสิโง่มาได้เขาไปเป็นเปรตว่ากันหลายร้อยปีเด้ มันทรมานเพราะว่าสร้างให้เป็นคนนี่นะฝ่าวเฮ็ดเพิ่นไว้เพิ่นวัฒนาก็จังเฮ็ดมื้อนี้แล้ว สร้างเป็นคนฝ่าวกอบฝ่าวโกยไว้เอาโลภบุญกุศลนี่บ่ผิดดอกเด้อโลภนี่คือสิผิดว่า โลภบุญนี่คือสิบ่ผิดดอกว่าแฮงไปได้ดีบัดนั้นแล้วฝ่าวเฮ็ดเอาไว้โอกาสเฮาเด้อเพิ่นให้โอกาสนะเพิ่นให้โอกาสมาเกิด เพราะว่าเป็นมนุษย์มันธรรมดาเด้มันเป็นพระพุทธเจ้าก็ว่าสัตว์มันสัตว์ที่ประเสริฐเด้ สัตว์ที่ประเสริฐเรารู้จักบาปจากบุญจากคุณจากโทษจากประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นะว่า หูจักดีชักชั่วเห็นว่านั่นแล้วพัฒนาจิตใจสูงไปได้ก็ได้ พัฒนาเทคโนโลยีให้เจริญไปได้ก็ได้ให้บ่บ้านเมืองเฮาคุมื้อเจริญส่ำใดนั่นมันพัฒนามีมนุษย์บนตัว สร้างรถสร้างเรือสร้างเครื่องบินขี่แหน่หยังแหน่มันเด็ดได้เบิดมนุษย์คนเฮาน่ะมัน มีปัญญาพัฒนาจิตใจก็ได้เด้บ่พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นมาจาก ศีลธรรมจากเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้รู้จักนานั่นแหละเฮามาฝึกท่านนี้ก็ได้บาดนี้ฝึกท่านให้แต่ดีหลายนั่นแหละจิตใจคนเฮามันสิสูง ร่างกายเฮานี่บ่มันสูงก็อยู่เด้บ่นั่งอยู่นี่เบิดความใหญ่เลยเฮาก็ได้เนาะ เฒ่าไปหน้าได้แม่นบ่ เบิดใหญ่เลยได้อยู่นี่ข้อยก็เบิดใหญ่ หมอทวีศักดิ์ก็เบิดใหญ่ไม่ออกบ่ได้ก็เบิดใหญ่เลยเด้เฒ่าลงลูกหลานกำลังใหญ่บาดนี้ แต่ว่าจิตใจเฮาสังเกตเบิ่เด้อบ่เฒ่าเด้ แฮงกินแฮงสูงในบุญกินบุญนี่ แฮงป้อนบุญแฮงแต่สูงขึ้นหลายร่างกายเรื่องนี้บ่ได้ก็เฒ่าคนบานสังเกตเบิ่งคักเด้อ นั่งอยู่นี่ได้กินอิ่มบ่ได้นี่ได้กินสมบูรณ์เบิด เข้ามื้อละ3เทื่อหลายกว่านั้นเทื่อก็ไปร้อยสดเตี๋ยวอีกเทื่อที่4เทื่อเข้าร้านค้ากินขนมเพราะว่า ดึกจะเป็นเบาหวานก็มี เป็นโรคไขมันความดันมาจากความกินเพิ่นนั่นแหละก็ว่าแต่ของอึดอยากอึดจังได๋กินจนเป็นโรค แต่หน่อยจะมันทุกข์เพิ่นว่าเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมาจากกินตัวนั้นนะหมู่เจ้ากินหลายโพดนั่นแล้วเลี้ยงดีว่าซั่นเสื้อผ้าหน้าแพรว่าซั่นนุ่งนั่งอยู่นี่มีแต่โตงาม แต่พอแต่แม่แต่กี้มันมีบ่หลายสุดเนาะพ่อใหญ่เนาะแม่นบ่สุดทำงานก็สองสุดเอาบุญสุดเดียวเท่านั้นล่ะบ่เกินสอง ตัวนี้เอาไว้เท่าบุญว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าไปซักไว้เพราะว่า ตอนนั้นเด้บัดซุมื้อบ่จังซั่นดอกนุ่งเก่าแน่ก็เปลี่ยนคู่มื้อมัน ร้านตลาดนัดของผมจักยังโตยังก็มีขาย นั่งนุ่งดีๆอยู่ไปรอตลาดเห็นงามก็ซื้อใหม่นะผู้มือนะ แล้วเธอก็โอ้ยผ่ากองในหลังหลายจะได้ไปแจก แถวสุรกันดารก็มีตัว เปลี่ยน มอได้ขาดได้ยังเปลี่ยนเฮาหาให้มันนุ่งมันใส่นะงามตัวได้ก็เลือกมาใส่ได้ ป้านี่ก็เฒ่าได้ล่ะเนาะแม่นบ่ ร่างกายก็อยากของหวานก็พามันกินอยากของข้าวของหยังพามันกินเบิดปักสมบักแสว เสื้อผ้าก็มามันนุ่งงามมาก็บ่เงินเฮาได้เพิ่นก็แก่เสยอยู่แน่ บาดร่างกายเฮ็ดบุญคือหมอเทเวศสักเลยบ่ตกคนนั่งอยู่นี่แห้งเฮ็ดแห้งจิตใจเฮาได้รับบุญแห้งได้เจริญเด้ บ่มีไทแก่เพิ่นแห้งกินแห้งบ่มีโรคนะเพิ่นนะ ผู้ใดบ่เฮ็ดบุญที่จิตเป็นโรคบาดนี่บ่ ฮู้จักจะว่าจิตเป็นโรค โรคโควิดคู่มือเฮาปิดจมูกอยู่คู่มือเรื่องเล็กน้อยดอกหั่นนี่บ่ โรคโควิดทั้งกายของคนเฮานี่มันก็ มันแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังบ่ได้ว่าโอ้ยดูก่อนอุบาสกอุบาสิกามันของเล็กน้อย ปัจจิตมื้อเจ้าเป็นโรคโควิดมันจังน่ะจิตมีแต่บาปแต่กรรมจิตบ่เคยทำบุญทำทานน่ะนะ มันจังก็โควิดนี่หั่นนี่บ่โควิดนี่ คือว่าเฮานั่งอยู่นี่สมมุติว่าไปเป็นโควิดสมมุติเนาะ แต่ปัวบ่เศร้าก็ตายแต่ว่าจะไปสวรรค์ได้นี่บุญนะบุญเฮ็ดอยู่อย่างนี้นะ ปัจจิตจะเป็นโรคโควิดนั่นมันเป็นบาปเป็นกรรมนะนั่นไปนรกได้จิตเป็นโควิดนะ ผู้ใดนั่น จิตผู้ใดมันเหมือนมันบอดนะก็หลายตัวละเพราะเขาวัดเพราะเขาเพราะเจ้ามอนบ นั่นแล้วก็เคยใจศีลกินท่านจักเถื่อใส่บาตรจะไปจังใดเพราะว่าไปโมจากนั่นแหละเขาว่า จิตผู้นั้นมันเป็นโรคบาดนี่ระลึกถึงบุญก็บ่เห็นนะ นั่นแล้วมันหายก็โควิดได้หั่นนะ โรคมะเร็งก็จังก็นั่นอีก การจิตเป็นโรคบาดมันหายกว่ากายเป็นโรคพระเจ้าว่า เฮากลายเป็นโรคแต่ว่าจิตเฮามีบุญกุศลนี่มันไปสวรรค์เนี่ยเพิ่นว่ากายเฮานี่มันบ่เป็นโรคหยังมันกำลังตายแล้วเด้ บ่เป็นโควิดก็ตายเพราะมันสิโรคชรานะ บางคนก็บ่มีโรคหยังเด้มันเฒ่าแห้ง80 90ปีโรคชรา ร่างกายสังขารทนต่อความแก่บ่ได้บาดนี้ก็ต้องลาโลกไปได้บาดแต่ว่าจิตเขาดีนะบาดนี้ที่ขึ้นไปสวรรค์ พอเราคนร่างกายแข็งแรงจะเป็นหยังจิตใจเศร้าหมองระลึกถึงบุญหยังก็บ่เฮ็ดนะเคยทำก็จะเทื่อบุญสังฆทานบุญป่าป่ากฐินบ่เคย แล้วก็ว่าจิตป่วยยินบ่ จังก็โควิดได้บอกเด้ออยู่บ่เด้อเบิ่งตอนไหนดีได้เฮาละรักษาแต่ต้นนี้ก็รักษาเราละว่ากากาจะตกคือว่าล่ะก็ดีแล้วละ แต่ว่าใจเจ้าน่ะนะบักโควิดต้นน่ะมันจังแห้งเลยเด้ บ่มีบุญกุศลไปนรกหลายปีแต่ละบานหันหาพี่น้องบ่มีได้ยินบ่ เป็นมนุษย์บ่มีกินหยังก็ขอพี่น้องก็พอได้อยู่ ยืมเพิ่นได้จักหน่อยพอได้ไปเจอเขาใหม่นะ เอาเขามันวัดกินไว้ยืมพี่น้องแน่จักสอบยืมป่ายืมลุงเอาอาก็ยังพอได้ ตายไปจะไปยืมบุญเขาบ่ได้ได้ยินบ่ โอ้ยเขาบ่มีบุญเขาบ่มีบุญข่อยต้องโลกข่อยขอยืมแน่บ่ได้โลกอันนั้นยังบ่ ของไผของมันเขาว่าเพิ่นว่าจิตเต สังกิริเต ทุกขติปฏิกังขานะ เมื่อจิตใจมีบาปกรรมแล้วทุกขติปฏิหวังเพิ่นว่า จิตเตอสังกิริเตสุขติปฏิกังขา ถ้าจิตใจบริสุทธิ์ผ่องแผ้วด้วยบุญกุศลแล้วสุขติปฏิหวังคือโลกสวรรค์นะ ความเศร้าหมองและความผ่องใสของจิตใจเป็นของเฉพาะตัวนะต่างกันบ่ได้เด้ของไผของมันเอา เฮ็ดเบิ่งในเกตเอาเฮานั่นล่ะยินบ่ ปฏิว่าตายไปใจพี่น้องเฮ็ดบุญนำว่าซั่นนะเทื่อเฮ็ดง่ายได้ลูกหลานเฮาก็ดีนะ 6-7 ปีก็เฮ็ดนำพ่อนำแม่จักเทื่อ แต่เฮาไปหน้าเขาเอาเขาไปส่งสวยๆแต่ก่อนเนาะมันยังจะหายได้มันบ่ แต่กี่หาว่าเขาไปส่งตัวเขาไปดำหน้าโอ้ย 3 โมง 4 โมงแม่จะหาว่าเขาไปก็บ่หิวบ่แห้งล่ะ ก็ย้อนผู้ตายไป 7-8 ปีลูกจะทำบุญนำมันสิบ่โทษบ่ตัว คิดต่อน้ำห้วยนา ดีหลายซ่องบ่เห็นเขาว่านะ คิดต่อน้ำห้วยนาคิดต่อลูกให้บุญนำนะ สิขึ้นโคกขึ้นขนงหากินได้อยากหายไปน้ำโหลดน้ำเนี่ยจะร่อนนักเนี่ยก็ย่าหัวมันไผ่ไปนะอยากไม่ได้กินปฏิว่าไปโอ้ยอาศัยน้ำสางอยู่หน้าคนน่ะมีตัวมันแห้งได้เทื่อไปหอกก็ดีนะ ตายไปจะให้ลูกบุญเฮ็ดบุญนำว่าสั่นตายไปไปเป็นที่เพจอยู่บกโดนลูกก็บ่เฮ็ดบุญนำบาดนี่ ตั้งเทื่อบาปกรรมให้หลายหลายมันบุญอุทิศก็ได้ก็บ่ได้รับเด้ เพราะว่ามันบาปกรรมหลายต่อไปใส่สาเป็นพี่เพจก่อนเป็นนรกก่อน ไปโล่งอบายแล้วมันอุทิศอุบลบุญอย่างเนี่ยโลกนรกนี่ก็อุทิศบุญบ่ได้เด้บ่ถึงเลยเพราะว่ามันมีบาปกรรมมันเสวยบาปกรรมความทุกข์ความยาก ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็บ่ถึงสัตว์เดรัจฉานก็มีหญ้ามียูเป็นอาหารเป็นงัวควายก็ดีว่า ถ้าเป็นเปรตชนิดที่กรรมยังหนักก็รับบ่ได้เด้นอกจากเปรตชนิดหนึ่งที่มันใส่กรรมเบาบางมากคือเปรตประจำพิธีสารใส่กรรมมาหลายพุทธันดร เบาบางจึงค่อยได้รับนั่นแล้วจึงค่อยได้รับนั่น มันก็เสียงแห้งนะคิดตนามหัวนาดีแท้ทรงบ่เห็น ดีหลายทรงบ่เห็นเขาว่านะ ซาสิได้รับบานโอ้ยมันก็บ่แม่นของง่ายปานใดเด้นี่ก็ได้ว่าได้เทศสู่ฟังว่าจะรู้จักว่าอานิสงส์ให้เฮาบำเพ็ญกุศลมันเป็นจังใด ฟังบ่แล้วน้อมเบิ่งเจ้าของบ้านมันบ่ควรประมาทเด้คิดไปคิดมาก็ดี คันว่ามันเที่ยงว่าซั่น เที่ยงบ่ ถ้ามันเที่ยงหมอสวีศักดิ์บ่ได้เกษียณได้นี่แต่กี้เราทำงานเสยอยู่นี่มันเที่ยงอยู่ <laughs> <laughs> มา60ค่อยเกษียณบานการเที่ยงอีหลีมันทำงานตลอดดิหนึ่งอายุก็จะสิไปเป็น60ที่ละเนาะ20ก็20อยู่หั่นละนี่บ่หมอ มันบ่เที่ยงดอกมันจะมาเป็น60นะไปเอามาก็ได้เกษียณสบายเนี่ย ต่อไปมันสิเกษียณหนักกว่านี้ได้ยินบ่ว่า สิเกษียณร่างกายทิ่มไปโลกได้บ่ยินบ่ นั่นแล้วกำไรหลายมันสิติดตามเฮาไปเด้อนี่บ่สู่ฟังเด้ ฟังเทศน์บ่ม่วนก็ฟังลำเด้แต่มีประโยชน์นะ บางสิ่งบางอย่างบ่มัก สิ่งเราไม่ชอบเป็นประโยชน์ก็มีเด้สิ่งที่เราชอบไม่เป็นประโยชน์ก็มี เทศน์นี่บางคนอาจจะบ่มักดอกแต่มันเป็นประโยชน์แก่เฮาเด้ มันเกิดให้เฮามีสติมีปัญญามันว่านั่นแหละ สัทธทานังธัมมทานังสินาติการ ให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวง และการยินดีในธรรมก็ชนะการยินดีทั้งปวง รสของธรรมก็ชนะรสทั้งปวงนั่นแหละ รสของบุญชนะรสทั้งปวง รสหยังกะสร้างรสอาหารรสหวานรส เข้มรสนัวเฮากินเนี่ยก็ว่ามันแซ่บคักละมันก็บ่แน่นอนเด้ แต่รสของบุญบานเฮ็ดเฮาไปสวรรค์ได้บ่ทุกข์บ่ยากบ่อดบ่อยากหนัว ก็นั่นแล้ว ไปคิดต่อบ่ได้เด้หาเฮาตายไปแล้วเด้อมีหยังก็บำเพ็ญไว้นี่ล่ะซ้ำมีเวลา ชีวิตกับเวลาที่เหลืออยู่มันยังว่านี่เฮ็ดหยังไว้บาดนี้ ผู้เฮ็ดบุญนี่เนาะคำว่าเฮ็ดงานว่าซั่นก็มีอยู่คู่คนแล้วอยู่นี่ เขามีกินดินมีอยู่บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ แม่นเช่าก็ได้เช่าจังซั่นล่ะบางคนก็มีอยู่ได้ไปอยู่ทางอื่นบ่มีบ้านอยู่ก็เช่าอยู่ ข้าราชการไปอยู่ทางอื่นก็เช่าบ้านอยู่บ้านเจ้าของอยู่ไกลนะก็สิเที่ยวก็ยาก ก็เช่าด้วยความจำเป็นซื่อๆเด้นั่นก็ได้นะ บ้านนี้ส่วนใหญ่ก็บ่ได้เช่าข้างนั่งอยู่นี่มีกินมีอยู่เบิด ให้ยางก็มีให้นาก็มี เงินก็มี บ้านมันไม่อยู่แล้วตัวนี้บ้านนี้ เวลาที่ผ่านมาเราสร้างอะไรได้หมด มีอยู่มีกิน รถก็มีขี่อย่างขี่หลายอย่างบ่มีปิกอัพก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ตัวกำลังค่าเงินเราคู่มือนี่ว่าเงินละ2คัน3คัน บ้านนี้ เวลาเสืออยู่เฮาก็เฒ่าไปนำซะเด้บ้านนี้เห็นบ่ เฒ่าอีหลีสิมาขี่มอเตอร์ไซค์ก็บ่ได้ดอกเฒ่าคักๆสิอยู่เงินไปเลยก็บ่ได้บ้านนี้ มันก็จะได้หนีจากมันบ้าน ว่าเราเวลาที่เหลืออยู่ก็ควรสร้างกุศลบุญที่ละมันโตมันจะได้อาศัยมันนะบ้านเห็นบ่ สร้างบุญเอาไว้มันจังสิได้ไปสวรรค์บ้านนี้เฮาก็รักสุขเกียรติทุกข์เบิดสุขคนละนั่งอยู่นี่บางคนก็รักสุขบ่ว่าสร้างสุขไว้ก็บ่ได้เด้ ปรารถนามาได้ก็บ่ได้เด้อสั่งสม บุญเอาไว้ได้หลาย เฮาสิไปเกิดทางหน้าอยู่สิเดินทางไปอีกบ่มีสิ้นสุดบ่มีหนทางสิสิ้นสุด นั่นแล้วพักอยู่ไสก็มีแนวกินเย็นบ่เย็นเฮาก็มาพักได้นี่เฮาเดินทางมานี่ดนซ้ำใดที่ผ่านๆมาจักพบบ่ฮู้จัก บานมาเกิดคนนี้ก็ว่าพักยกได้นี่ บ่แม่นอยู่ซ้ำนี่ได้ย่างต่ออยู่ซ้ำให้ย่างไป เดินทางไกลนี่แหละสิเดินไปกรุงเทพบ่ได้สมว่าเดินทางนะขี่รถก็เดินทางนั่นล่ะ แต่ว่ามัน ไปรถเดียวอยู่ว่ารถนี่ก็เขาปั๊มน้ำมันแน่จอดปั๊มน้ำมันแน่เอา จอดไสก็มีเงินมันก็ได้กินดอกละเนาะ จอดปั๊มน้ำมันก็เขาเซเว่นแน่ซื้อนั่นซื้อนี่กินแน่กาแฟแน่เอาเงินไปนำเด้ อันนี้เฮานี่เฮาก็พกมานำนี่ พกบุญมานำมาเกิดซะนี่ก็เลยมีอยู่ไม่กินบานนะศาสนา ผักโยงมีอยู่ไม่กินเดินต่ออีก ถ้าสิฮอดกรุงเทพถ้าจะไปภาคใต้ก็แวะหลายปั๊มอยู่เด้ แวะปั๊มได้ก็ได้กินปั๊มนั้นนี่เฮาคือกันแล้วก็ฝากบุญไว้นี่เกิดพบได้ก็ มีอยู่ไปกินภพนั้นเด้มันพกไปนำหอไปนั่นคือกุศลผลบุญเด้อนี่ก็ฝากญาติโยมไว้ทุกคนได้ มีโอกาสได้มาแสดงธรรมสู่ฟังมื้อนี้เอา ก็มาเทื่อแรกเลยเห็นแต่ป้ายออกมาเนาะเป็นจังได๋วัดว่า พอดีหมอทวีศักดิ์เพิ่นฝาก มนต์ พอดีเราเว้นจะเถื่อว่า จะได้ไปเบิ่งว่าวัดโนนดูมันเป็นจังไดนะคือชื่อยาวดอกสวนไผ่โนนดูว่า วัดป่าโนนดูเลยก็ได้ตัวเนาะฮะ ก็เราคิดบาปผ่านไปในความคิดว่าจะเป็นกอไผ่ห่างๆก็ดูห่างๆแดดๆบ่ <laughs> คิดว่าไม่เห็นแล้วว่าคือความคิดตัวนี้ว่า ป่าดีก็ดอก วัดป่าโนนดูก็พอดอกเนาะแล้วแต่เราบอกซื่อๆดอก สวนไผ่โนนดูมันสมกันจังได๋ก็ได้แต่ว่า แค่ตัวประตอกไปเจริญธรรมเนาะธรรมารามแบบนั้น ไปย่างโพดนี่ว่า ไปละตังไปตัวนี้ วัดป่าโนนดูม่วนอยู่เนาะ เอาบอกภาษาเด้อจากแต่งได้กระตังก็ภาษามีโอกาสมาบอกธรรมะสู่ฟังเด้อมื้อนี้เด้อ กะ บ่มีหยังสิมีอยู่ดอกสิบ่บอกเวลามันสิโดนสมาภาควรเนาะเฮ็ดหยังให้พอประมาณเด้กินข้าวหลายเกินไปก็บ่เป็นตาอยู่เด้ เฮ็ดหยังพอประมาณเด้อดหลับอดนอนบ่นอนเลยก็บ่ได้ร่างกายพักเทศคือกันเด้เกินไปก็บ่ได้คือกัน เกินไปผู้เว้าบ่เว้าอยู่เด้ผู้ฟังมันก็มันรับบ่ได้จังเทื่อเนาะ นั่นล่ะก็ขออำนวยความทุกคนเด้อมื้อนี้โดยเฉพาะหมอทวีศักดิ์เทิงญาติ พี่น้องญาติธรรมเบิดทุกคนล่ะอยู่นี่นั่งนำกันได้มารวมกันที่มื้อนี้เด้อจง บุญกุศลในธรรมะทุกประการแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็ต่อไปอย่าพากันประมาทเด้อ ชีวิตคนเฮานี่ก็ยับไปหาหม่องเดียวกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ ไปมีบุญกุศลติดไปหลาย ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทำมาเด้อ เป็นพลวปัจจัย คุ้มครองปกปักรักษาทุกคนจงหายจากเคราะห์จากโศกจากโรคจากภัย อยู่เย็นเป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลทุกคนทุกท่านเทอญ รับพรเนาะบัดเนาะ รับพรเด้อ